ผมคิดเกมหนึ่งแล้วก็พี่จ๊อบคิดเกมหนึ่งเราแข่งกันใครแพ้ต้องโดนบทลงโทษนะครับ
ผมจัดให้
สวัสดีครับผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับตอนนี้เราเห็นว่าคนทั่วโลกเครียดมากไม่มีความสุขถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมเชิญพี่จ๊อบมาเป็นแขกรับเชิญพิธีกรระดับโลก
ครับ พูดไปเฮ้ยพูดไปดังๆดังๆให้เขาได้ยินงานเงินไหม
เป็นพิธีกรระดับบางกะปินะครับ
ใช่ ระดับอะไรนะ
บางกะปิบางกะปิ
ช่วงเนี้ยงานเงินที่ติดต่อไว้นี่ cancel หมดเลย แล้วคุณบอกพิธีกรบางกะปิผมจบเลยเนี่ย
ผมเชิญพี่จ๊อบมาเป็นแขกรับเชิญเห็นว่าคุณเป็นคนตลกรู้ไหมวันนี้เราจะทำอะไรครับพี่จ๊อบ
ครับ ทำอะไรไม่รู้
ผมคิดเกมหนึ่งเราแข่งกัน
แข่งกัน
ใครแพ้ต้องโดนบทลงโทษนะครับ ผมคิดเกมหนึ่ง
เกมหนึ่งผมจัดให้
แล้วก็พี่จ๊อบคิดเกมหนึ่ง
นอกจากเรียกผมลงมาแล้วให้ผมคิดเกม
ใช่ แค่นั้น
เพื่อให้คุณเล่น ถ้าอย่างนั้นผม จะเล่นกับคุณ มีเวลา5วินาทีให้คิดผมถามคุณปุ๊บคุณตอบได้5วิผม
ยังไม่ได้ตอบเลย
คุณโดนทำโทษ
โอ้อย่างนั้นโอเคโอเค
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี
ครับพร้อม
1 2 3ชลบุรี
บุรีรัมย์
เนี่ย ผมพูดจริงๆนะ
ยากไปโอเค
คุณมียาแก้ปวดหัวไหมเนี่ย
พร้อม
ผมปวดหัวกับฝรั่งมากเลยเนี่ย
เล่นอีกครั้งหนึ่งอันสุดท้ายบุรี
บุรีมาทีหลังพร้อมนะ
พร้อม
1 2 3ชลบุรี
ลพบุรี
เฮ้ยทำได้
3
ราชบุรี
ราชบุรีเพชรบุรี
กาญจนบุรี1 2 3
ก็เป็นสมุทรคัน
4
พานบุรีปราณบุรีปราณบุรี
ผ่าน
ปราณบุรี
ปานเป็นอำเภอ บทลงโทษของยูอันดับแรกยาดม
น่ะ
คุณเอานี้อัดเข้า2รูจมูกแล้วดำน้ำอ่ะไป
ผมต้องทำอะไรนะ
อึดดำน้ำ อึดดำน้ำ
เอาหัวดำน้ำ
อึดปึ๊บดำน้ำ20 วิทำได้ไหม พร้อม1 2 3 One, two, three, and four, five. Hey, hey, hey.
Oh my god.
ฮะ
Oh my god.
เป็นไง
Oh my god ปวดหัว
เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อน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 เออเช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อน
ว่า ดู อะไรกัน
เช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อน
อะไรกัน เช็ดหน้าใครเช็ดหน้าของตัวเอง
โอเค ใช่
อันนั้นไม่น่ารักนะ
อ๋อขอโทษ
บอกชื่อของประเทศสองพยางค์
เอาแค่สองพยางค์เข้าใจมาพร้อม
อย่างเช่น
อังกฤษ
อ๋อใช่ใช่ใช่อังกฤษโอเคพร้อมไหมครับ3 2 1อังกฤษ
ไอ้ ฝรั่งถามจริง ตอนที่เขาไล่จากประเทศมาเนี่ย ไปทำกับเขาแบบนี้ไหมถามจริง ผมสงสัยมาก
เราเล่นกัน อันนี้
คุณถามผมให้ทดลองผมพูดคุณเอาไปใช้เลย
อยากให้เขาเห็นว่าเราเล่นกันยังไงโอเคเริ่มใหม่3
อ๋อ
2 1อังกฤษ
สมควรที่เขาไล่ออกจากประเทศจริงๆเนี่ย
5 4
อุ้ย
3 2
กาน่ะ กาน่ะ
กานากานาโอ้กานาที่
เอ อกาน่ะ
โอเค ของผม3 4 5สเปน5 4 3
เปรู
อยู่เปรูโอ้ดีนะเปรูเดี๋ยวนะเปรู
เป รู เปรูเฉยๆเปรูเฉยๆเปรูเปรู
ของผมแต่ผม ฮ่องกงอันนั้นเป็นสองพยางค์ฮ่องกง
ฮ่องกงไม่ใช่ประเทศเป็นเขตปกครองพิเศษของไชน่า
China สองพยางค์จบเยี่ย
สมควรที่โดนไล่ออกจากประเทศมามากเลยเนี่ย
5
ฮะ
4 3
เวียดนาม
2อย่างนั้นของผมตามผมคิวบา
เฮ้ย
นี่5
เฮ้ยตายแล้วนึกไม่ออกเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
4 3 2 1
ปาละไกว
งั้นเธอเวลาแล้วเห็นว่าคนพี่จ๊อบเป็นคนที่แบบความเปรี้ยวในชีวิตมีน้อย
ขาดความเปรี้ยวในชีวิต
ว่าขาดความเปรี้ยวในชีวิตความเปรี้ยวในชีวิตก็ไม่น้อย
คุณอยากจะเพิ่มความอะไร
งั้นอันนี้
นี่อะไร อะไร
น้ำ มะนาวเท่ๆ
น้ำมะนาว
บทลงโทษของพี่จ๊อบนะครับ
เฮ้ย ผมบอกเลยแดเนียล
อย่าเปลี่ยนเรื่องนี้
ฮะ
อย่าเปลี่ยนเรื่องเราเกลียดนะครับ โอ้ Jesus โอ้ Jesus
จริง
What
อร่อย
ไม่เชื่อ
ลองดู
ไม่เชื่อ
ลองดู อร่อยจริง
ขัดให้เรากิน
ชิมดูก่อน
ไม่เปรี้ยวนะ
ลองดู
Holy shit!
อร่อยไหม
ว้าว โห
มา
ครับผมจะมีคำถามแล้วคุณก็ต้องตอบเมืองหลวงของประเทศแคนาดาชื่ออะไร
สบายแวนคูเวอร์
ผิด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เมืองหลวงของประเทศแคนาดาคือออตตาวา
ออตตาวา
ออตตาวาเคยไปไหม
ปวดหัวคุณไม่เคยไป
เหมือนกันไม่เคยไปเหมือนกัน <laughs> ตลกนะผิดแล้วตอบไม่ถูกตอบผิดตกลงต้องรับบทลงโทษกรอบ
อยู่ดีๆถามผม
ครึ่งช็อต
ตอบออตตาวา
ครับ
แล้วก็กิน
ใช่ใช่ใช่
ยังไง
เป็นช็อตเป็นช็อตเล็กๆ
ไตวายนะ แดเนียล ขอดมกินนิดหนึ่ง โอ้โอ้พระเจ้ากอด กินมันรุนแรงมากอ๋อมีไข่ต้ม
มีไข่ต้ม
อ๋อ
กินคู่กัน
กินในนี้ไก่นี่
โอ้ God กินเลยกินไข่ โอ้ แล้วเมื่อกี้จะกินทำไมครับ
เอ้า
จริงๆไม่ผมเล่นอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็น
ก็คุณให้ผมกิน
example เป็นซ้อมเพราะว่านี่คือซ้อม
เมื่อกี้ที่โดนกินนี่เป็นซ้อมและนี่ไม่ใช่คำถามด้วย
ตอนนี้เป็นคำถามจริงอันนี้เป็นคำถามแบบ
เมื่อกี้คือเป็นความรู้
อันนี้เป็นซ้อมใช่เพื่อความรู้
อ๋อเป็นความรู้
เริ่มกับพี่จ๊อบอย่างเช่น
ผมเริ่มก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับซินเฉา
ประเทศอะไร
อันนี้เวียดนามครับเวียดนาม
โคนิจิวะญี่ปุ่น
私はダニエルです。
ฮอนโนฮันโน
ฮอโน แน่งั้น
ฮันโน
อันนี้ว่าไซโอเกาหลี
สบายดี
สบายดีสบายดีอยู่ครับโอ้มาถามพวกเราสบายดีเปล่า
ไม่ได้ถาม
เดี๋ยวคิดก่อน
one
อาร์เจนตินา
two
อิตาลีสเปนเบลเยียมฮอลแลนด์เขาจะพูดยังไงนะ
three four
พวกกรรมการก็บอกว่า
five
หมดเวลา
เดี๋ยวเนี่ยไปดูนี่มีใครมาหน้าบ้าน
<laughs> มีคนส่งอาหารมาใช่ไหมตาย
จบเลย
ตกลง
จบเลย
สรุปบทลงโทษโอ้อันนั้นก็แรงไปหน่อยนะครับโอ้
ไม่ถือมาดูเฉยๆได้เนี่ยแก้วช็อต
แก้วช็อต
ข้าม
ตกลงให้ผมกินอะไรครับ
ผมว่าคุณนี่มึนแล้วตอนเนี้ย
อันนั้นจะเป็นอะไรครับ
ดม
โหโหโหอันนั้นเป็นอะไร อันนั้นคืออะไรครับจ๊อบ
อันนี้เรียกว่าย่าห้อม ลองชิม
안녕하세요 こんにちは 你好 Buenos dias
ปวดหัวเขามากจริงๆกว่าเขาจะได้กินเนี่ย
เดี๋ยวผมกินด้วยกินเป็นเพื่อน กินเป็นเพื่อน
ปวดหัวมากเนี่ย
จะกินเป็นเพื่อน น้ำสมุนไพรจะทำให้เรา
มานี่ มานี่
จะกินอีกแก้วหนึ่ง
เอางี้ ผมเนี่ยกินให้คุณเป็น2ช็อต3ช็อตแล้วผมจัดการลงโทษคุณเอง
อ้าวก็ต้องลงโทษตัวเองครับ
นี่ ใช่มือมา เอามือมา
เนี่ย
เอามือวางไว้อย่างนี้นะ โอเค
โอ้
แบบนี้โอเคไหม
โอเคโอเคโอเคแต่ไม่เห็นอะไรในมือ
โอเคนะ ผมกลัวเดี๋ยวคุณจะเอามือมาบังโอเคนะ
โอเค โอเค
จบนะ
สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างความไม่สบายใจกับตัวเอง ไม่ยากขนาดนั้นที่เราคิดไม่ว่าอยู่บ้านอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวก็สร้างรอยยิ้มก็ได้ง่ายขนาดนี้แค่นี้
มีความสุข
มีความสุขมีรอยยิ้มแล้วก็พี่จ๊อบขอบคุณมากด้วยนะครับที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มด้วยนะครับ
ใช่ ขอบคุณมากนะครับผม ไปได้แล้วนะ
ครับก็ไปได้แล้วครับไปได้แล้ว
อยากทำแล้วก็ทำ
เอาอีกช็อตหนึ่งไหมเอาช็อตอีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ผมไปก่อนแต่คุณหล่อมากนะผมพูดจริง
เขาชอบไหม
ช็อตทิ้งคุณต้องเดินกลับบ้านอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดินกลับบ้านจะลงโทษ
ไปแล้วนะ